เริ่มแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน คือยี่เขียนไว้อย่างนี้นะคะ My Vision นะคะอันแรกเนี่ยยี่จะเริ่มแบบจาก Self Love ก่อน ในภาพเนี้ยมันจะมีประโยคประโยคนึงที่ยี่รู้สึกว่าแบบมันใช่อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเป็นการเตือนใจว่าเราต้องมองไปข้างหน้า เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมองไปเพื่ออนาคต แล้วก็จะปักลงไปเลย จบอันแรกนะคะ จะเป็นคำว่า winner นะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าแบบมันหวังสูงเกินไป แต่สำหรับยี่ยี่มองว่ามันเป็นความหวังและใบเบิกทาง แล้วก็การซื้อเวลาให้อนาคตอะทุกคน เราตั้งใจมา In The 8 เพราะว่าเรามาทำตามความฝันของตัวเอง ที่เราเคยทิ้งมันไป แล้วยี่กลับมาครั้งนี้ยี่ตั้งใจมาก ยี่อยากเป็นผู้ชนะสักครั้งหนึ่งอะค่ะที่ทำให้ตัวเองภูมิใจ แล้วก็ทำให้ที่บ้านภูมิใจ อย่างสุดท้ายต้องการที่จะเป็นก็คือเป็น Happy Woman ค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด พอเราได้ทำตามสิ่งที่เราต้องการเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ๆ เสร็จแล้วนะคะภาพ Vision Board ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าชัดไหม ทาดา